เมื่อวันซืนอ่ะเล่นไปเด็ดเล่นไป อยู่กรุงเทพแล้วออกไปจันทบุรีขึ้นรถตู้ตอนหกโมงเย็น อากาศแม่งสามสิบองศา ไปถึงจันทบุรีเปิดรถตู้มาอุ้ยตาย สิบแปดองศา อะไรมันจะไม่มีอนุกรมขนาดนี้ แล้วนั่งรถตู้กลับมากรุงเทพมาถึงที่บ้านก็โอตายสิบเก้าองศา พอมาถึงตอนนี้แม่งยี่สิบห้าองศาเมื่อกลางวันสามสิบองศา ตายโหงไปเลยไข้ขึ้นไปเลยโอ้เย่ โอ้ เย่ ไข้แดก
โอ้โห
มันเป็นอารมณ์สดๆซึ่งสนุกใครบันทึกเทปทันบ้างเอาไปลง YouTube รับรองสามวันวิวเพียบ แล้วคิดที่แล้วไข้แดกแล้วก็วงเล็บพี่เขาแต่งสดอย่างนี้
เป็นดนตรีของจิมมี่เฮนดริกเมื่อกี้ชื่อเพลง Stone Free แต่โจแรปสด ไม่มีและเป็นเพลงแรกและเพลงเดียว
ในย่าน regional เอเชียรวมอินโดนีเซียด้วยสิงคโปร์ด้วยมาเลเซียด้วยไม่มีแล้วเพลงนี้
ครับ ไม่มีแล้วครับ ชอบมาก
อ่ะเรากลับมาเมื่อกี้ก่อนก่อนกินยานะ